วันนี้ครับพีชอีทแหลกจะพามาแหวกหมูปิ้งระดับตำนานครับ หมูปิ้งอากงเจ้าเก่าเปิดมามากกว่า 60 ปีครับ อยู่ตรงซอยหน้าวังหลังวัดพระสุทัศน์ครับ ร้านนี้นะครับเขาไม่ได้มาเล่นๆครับ การันตีความเด็ดโดย 13 เชฟชั้นนำทั่วกรุงเทพเลยนะครับ ได้รับเลือกให้เป็น 1 ใน 30 สตรีทฟู้ดเจ้าเด็ดครับ แค่เกิดมาก็หิวแล้วนะครับ ไปจัดกันเลยครับ หมูปิ้งเยิ้มๆครับโรยกระเทียมเจียวครับ นี่คือแบบหมูปิ้งไม่ได้ปิ้งแค่ให้สุกครับ แต่ปิ้งแบบให้มีชีวิตครับ เปลี่ยนหมูหมักจนเป็นหมูนุ่มฉ่ำหวานหอมมีไขมันแทรกพอดีให้ละลายในปากเลยนะครับเขาปิ้งก่อนจิ้มน้ำจิ้มใส่แล้ว ก็เอากลับไปปิ้งซ้ำอีกรอบครับ น้ำจิ้มเนี่ยซึมเข้าเนื้อเลยครับ ไม่ใช่แค่เคลือบผิวแบบหลอกๆครับ กัดเข้าไปทีนะครับคือแบบหอมทะลุจมูกเลยครับ ฟินจนต้องหลับตาปิ้งปิ้งปิ้งให้พ่อค้าเลยนะฮะ กระเทียมเจียวเนี่ยหอมมากๆเลยนะครับโรยมาแบบหนักๆครับ แบบเจ้าของร้านต้องบอกว่าเอาไปกินเลยครับ กินให้พอครับ ทอดมันปิ้งก็เด้งดึงเยิ้มทะลักเลยครับ ทอดมันร้านนี้นะครับ ไม่ได้ทอดครับ แต่ปิ้งครับ ปิ้งจนมีกลิ่นหอมกระแทกจมูกเลยนะครับ แล้วกัดเข้าไปทีเนี่ยคือเนื้อเด้งมากครับฉ่ำแทรกไปครับ ด้วยความเผ็ดร้อนเบาๆของพริกแกงครับ อร่อยจนแบบที่ต้องร้องว่าเฮ้ยไปอยู่ไหนมาวะเนี่ย ทอดมันปิ้งเพิ่งเคยเจอ ลูกชิ้นหมูปิ้งครับ ปิ้งซ้ำจะจนอร่อยซึมลึกเลยครับ ใครคิดว่าลูกชิ้นปิ้งมันก็คือเสียบไม้แล้วปิ้งปิ้งปิ้งจิ้มน้ำจิ้มจบไม่ใช่นะครับผิดผิดผิดครับ พอร้านนี้นะครับเขาเคลือบผิวแบบโอ้โห กัดเข้าไปทีรสชาติคือถึงแกนกลางของลูกชิ้นน้ำจิ้มคือหวานเผ็ดแทรกซึมเข้าไปทุกอนูบอกเลยครับว่าลูกชิ้นที่ไหนเนี่ยก็ทำแบบนี้ไม่ได้ครับ ร้านนี้เขาเปิดวันอังคารถึงวันเสาร์ 11 โมงถึง 6 โมงเย็นนะครับ แต่ถ้าใครคิดจะมา 5 โมงเย็นอย่าชะล่าใจไปนะเพราะของเขาหมดไวมากเลยนะครับ ถ้าใครอยากจะลองแบบตำนานตำนานแบบนี้นะครับ รีบมาเลยครับ ห้ามพลาดนะครับ